เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำ Blacksmith งบ 10M กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับ BS งบ 10M ในวันนี้นะครับผมเราไม่มีของให้ดูนะครับผมเพราะว่าของบางอย่างเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมแต่เอารูปมาให้ดูแล้วกันนะผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับเผื่อใครจะเดินหาในมอร็อกอะไรพวกนี้จะได้แบบดูหน้าตากันถูกนะฮะอ่ะก่อนอื่นเลยเริ่มที่ของเก่าๆของเราก่อนนะครับผมของเก่าๆของเราที่มีในตอนนี้ก็เอามาจากงบ 1M นั่นแหละนะครับผมนั่นก็คือเสื้อกล้ามเกงในนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น ขวานแจกฟรีจากกิจ1ปีนะครับผมเป็นขวานบวก7นะฮะ แล้วก็รองเท้านะครับผมที่ตอนนี้ใส่ได้แล้วก็คือรองเท้า Temp AGI ซึ่งรองเท้านี้ใส่ได้ตอนเลเวล70นะครับผมความสามารถของมันก็คือ AGI บวก3หน่วยแล้วก็ทุกๆ3อัปเกรด APD เพิ่มขึ้นอีก 2% นะครับถ้า AGI ตัวหน้านะครับผม AGI ตัวหน้าตัวนี้ตัวข้างหน้าเนี่ยนะครับผมเท่ากับ 99 นะครับผมจะเพิ่ม FD อีก 1 หน่วยนะครับผมซึ่งสำหรับคนงบน้อยนะผมงบ 10M เนี่ยผมแนะนำว่าเอาแค่ Temp AGI บวก3ก็พอแล้วนะครับผม Temp AGI บวก3เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 3-4M นะครับผมถ้าเป็นช่วงกิจตีบวกก็อาจจะถูกหน่อยแต่ถ้านอกกิจก็อาจจะแพงหน่อยนะครับผมส่วนออฟข้างล่างนี้นะผมออฟ APD 4 หรือว่า AD 4เนี่ยมันได้ APD 10% นะครับผมซึ่งออฟนี้เอาตรงคือราคาแพงมากนะครับผมจริงๆแล้วรองเท้าเนี้ยทั้งอันเลยนะทั้งอันที่มีออฟด้วยเนี่ยมันจะไปอยู่กับงบ 100M นะครับผมแต่ว่าอันนี้งบ 10M เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนว่าอ่ะถ้าคุณอัพ AGI 99 แบบผมนะผมก็เอา Temp AGI บวก3ใช้ได้นะครับผมมันก็เพิ่ม FD อยู่ที่เนี่ย1หน่วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มอีก3 AGI แล้วก็ 2% นะครับผมก็ใช้ได้นะครับจนกว่าเราจะทำงบไปถึง 100M อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้คือส่วนรองเท้าที่เพิ่มขึ้นมานะฮะหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยไม่ได้อัพ AGI แบบผมไม่ได้อัพ AGI 99เนี่ยอาจจะไปอัพเป็น Strength 99 แทนก็ได้นะครับผมแล้วก็สลับ Strength มาเป็น AGI ก็คือเป็น Strength 99 แล้วก็ AGI 70 แล้วก็อัพเพิ่มทีหลังต่อไปนะครับผมซึ่งอันนั้นก็ได้เหมือนกันคือถ้าคุณเปลี่ยนเป็น Strength 99เนี่ยให้ไปใส่ Temp Strength เลยครับมันจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นตอนอัพ Strength 99 นะครับผมก็ราคาใกล้ๆกันนะครับผม แต่พอดีผมมันมีของ Temp AGI ของแอดอยู่ก็เลยใช้อันนี้มากกว่านะครับนี่คือส่วนของรองเท้านะครับผม ต่อมานะครับผม ส่วนหมวกนะครับผมหมวกเนี่ยแนะนำให้ใช้ Amish Cap นะครับผมหรือว่าหมวกแกะนะครับผมหมวกแกะเนี่ยมีความสามารถในการ auto spell pierce level 5ได้นะครับผมซึ่ง pierce level 5เนี่ย damage ประมาณ 200% ก็คือประมาณ double attack นั่นแหละนะครับแต่ว่าโอกาสออกของไอ้ pierce level 5เนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากแต่ถือว่าค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับผมใครสนใจรีวิวหมวกแกะเนี่ยไปลองหาดูได้เลยเคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับผมก็เอาตรงๆออกบ่อยนะครับแม้จะไม่บ่อยเท่าหมวกงูแต่ว่าราคามันห่างกันเยอะนะครับหมวกงูนี่ตอนนี้ไปหลายพันแล้วนะครับผมหมวกแกะนี่แค่ไม่กี่ M นะครับผม ส่วนไอ้ combo ข้างล่างๆนะผมที่ใส่คู่กับปากดอกอะไรพวกนั้นก็ช่างมันนะครับผมเราสนใจแค่การ auto spell pierce ก็พอนะครับอ่ะต่อมานะครับผมเรื่องของอาวุธเนี่ยถ้าใครมีอาวุธบวก7ที่ได้จากกิจกรรม1ปีแจกฟรีมาเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใส่2เหมืองนะครับผม2เหมืองเนี่ยเราจะตี monster ขนาดกลางได้หมดเลยทั้งเมดูซ่าเคใหญ่นะครับผม Alarm Clock คุก1คุก2อะไรเงี้ยเผื่อไปฟาร์มนะครับผมก็จะไปได้หรือว่าถ้าใครเน้นเก็บเปลอย่างเดียวนะครับแนะนำใส่2 Hydra ครับผม2 Hydra เนี่ยคุณจะตีไฮออกแรงขึ้นตีพาสนาแรงขึ้นตีอนุวิทแรงขึ้นนะครับผมเอาไว้เก็บเลเวลกับมอนพวกนี้ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพอ high class มาเนี่ย คุณก็ต้องวนกลับมาเก็บกับมอนพวกนี้แหละนะครับผมและยิ่งถ้าไม่มีกิจ1ปีเนี่ยมันจะไม่มีป้ายเมดูซ่านะครับผมดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องไปเก็บไฮออกเพราะว่า ขวานมันตีมอนขนาดใหญ่เข้า 100% นะครับดังนั้นเนี่ยBS ชอบเก็บกับไฮออกมากกว่านะครับอ่ะก็แนะนำว่าเลือกเอาระหว่าง2เหมืองกับ2ไฮนะครับผมโอเคต่อมานะครับผมอีกอันนึงที่น่าจะอยู่ในงบ 10M เช่นกันก็คือคลิปใส่การ์ด Spring Rabbit นะครับผมการ์ด Spring Rabbit เนี่ยมีความสามารถในการทำให้เรากินเนื้อนะครับผมกับ monster feed แรงขึ้น 50% นะครับไอเนื้อเนี่ยไอ meat เนี่ยนะครับผม ซึ่งเนื้ออันนี้เนี่ยซื้อได้ที่พอนเตล่านะครับผมหรือว่าจะซื้อที่ MBC Butcher ตรงมอลูนก็ได้นะครับผมซึ่ง Spring Rabbit เนี่ยมันเหมาะกับ BS เพราะว่า BS เนี่ยเราสามารถแบกน้ำหนักได้เยอะเพราะว่าเรามีรถเข็นใช่ไหมครับผมเราก็สามารถเอารถเข็น ไปแบกเนื้อได้นะผมน้ำหนักเพิ่มตั้ง 8,000 นะผมแล้วน้ำหนักตัวเราเองที่อัพ strength มาเยอะๆเนี่ยมันก็ได้อีกโอ้ 6,000 8,000 นี่ก็แบกเนื้อได้เกือบ 200-300 อันแล้วนะครับผมเพราะว่าเอาจริงแล้วคนอื่นมันใช้เนื้อไม่คุ้มเพราะเนื้อมันหนักถึง15หน่วยนะครับผมแต่ว่า BS เรามีข้อได้เปรียบเรื่องรถเข็นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม Spring Rabbit เนี่ยเป็นการใส่เครื่องประดับสามารถใส่2ข้างได้นะครับ ดังนั้นเราใส่2ข้างไปเลยนะครับผมเพื่อใช้ในการประหยัดปั๊มนะครับผมก็ปั๊มเนื้อกินไปนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมหมดแล้วนะครับ 10M ก็จบเท่านี้แหละนะฮะผมหลักๆก็คือมีหมวกแกะนะครับผมหมวกแกะเนี่ยก็จะแพงหน่อยน่าจะแพงที่สุดในอันที่พูดมาเลยนะครับผม ต่อมาก็คือใส่2เหมืองหรือใส่2 Hydra นะครับแล้วก็เป็น temp AGI บวก3นะครับผมหรือว่า temp strength ถ้าคุณอัพ status strength 99นะครับผมแล้วก็ใส่คลิปกระต่าย2ข้างนะครับผมเพื่อเอาปั๊มเนื้อประหยัดประหยัดขึ้นนั่นเองนะฮะ ส่วน skill status ของผมเนี่ยตอนนี้เลเวล97 แล้วนะครับก็เป็น strength 70 AGI 99 DEX 30 luck 30นะครับผมอันนี้ luck 30นี่อัพเอามันเฉยๆเอาไว้ตีเผื่อคิดนิดหน่อยนะฮะส่วน skill เนี่ยสาย BS Boo เนี่ยมันอัพเหมือนกันหมดเลยก็คือมาถึงคุณเนี่ย Power Maximize 5 Power Touch 5 World Point Perfection Adrenaline Rush Hammer Fall นะครับของ Skin Tempering World Poly Research นะฮะ Repair World Point นะครับผมแล้วก็ Hit Binding แล้วก็ตัวหาแร่นะครับผมและจะเหลือ point อีกนิดหน่อยเนี่ยของผมมาอัพพวกตั้งร้านอะไรพวกนี้นะฮะอย่าลืมไปทำ greed กันด้วยนะครับผมเพราะว่าเรามี greed นะฮะอ่ะโอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ BS งบ 10M นะครับผมก็เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันต่อกับ BF งบ 100M นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ